สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคย ช่วงนี้อากาศก็วิปริตแปรปรวน ที่ร้อนก็กลายเป็นที่หนาว ที่หนาวก็กลายเป็นที่ร้อน วันหนึ่งก็มีถึงสามฤดูในวันเดียวกัน การปลูกพืชผักพืชผลต่างๆ ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก พืชผักพืชผลก็ไม่เจริญงอกงามเหมือนอย่างเคย พืชบางชนิดที่เคยปลูกได้ ก็ปลูกด้วยความยากลำบาก บางชนิดก็ปลูกไม่ได้เลย สภาวะอากาศที่กำลังแปรปรวนในขณะนี้ ก็เกิดขึ้นทั่วโลก พืชผักพืชผล ซึ่งได้รับผลกระทบจากความแปรปรวนของสภาวะอากาศ การเติบโตก็ไม่งอกงามเหมือนเคย ดังนั้นต่อไปพืชผักพืชผลก็จะมีราคาแพง ไม่เพียงแค่สงครามที่ทำให้พืชผักพืชผลมีราคาแพง แต่ว่าภาวะอากาศซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลง ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พืชผักพืชผลมีราคาแพงมากยิ่งขึ้น ในเรื่องนี้หลายๆคนก็คงเคยฟังจากครูบาอาจารย์ ซึ่งท่านเหล่านั้นก็ได้แนะนำเราว่าต่อไปก็ต้องรู้จักปลูกผัก ปลูกพืชผลต่างๆ รู้จักทำสวน ทำไร่ทำนา เพราะว่าโลกของเรานั้นในยุคต่อๆไป ก็จะเผชิญกับความเลวร้ายจากภัยทางธรรมชาติ อาหารต่างๆก็จะมีราคาแพง อาหารก็จะหายาก การปลูกพืชผักพืชผลก็จะเป็นไปด้วยความยากลำบาก ดังนั้นเราเองก็ต้องเรียนรู้วิธีในการเอาตัวรอด และเรียนรู้วิธีในการอยู่ในยุคปัจจุบันให้ได้ หลายๆคนก็คงเคยไปเยี่ยมเยียนตามสำนักต่างๆของครูบาอาจารย์ ก็จะพบว่าสำนักโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนเนินเขา สำนักโดยทั่วไปก็จะมีการปลูกพืชผักพืชผลต่างๆมากมาย มีการทำระบบชลประทาน มีการทำฟาร์มต่างๆ ดังนั้นสิ่งต่างๆที่ครูบาอาจารย์ได้เมตตาสอนเอาไว้ เราเองหากมีโอกาสก็ควรน้อมนำสิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้เมตตาสั่งสอนหรือว่าทำให้ดูเป็นตัวอย่างเอาไว้ นำสิ่งที่มีค่ามีความหมายและมีความสำคัญเหล่านั้นมาใช้เพื่อว่าถ้าหากวันใดวันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์อันเลวร้ายหรือว่าเหตุการณ์ซึ่งอาจทำให้เกิดการขาดแคลนทางอาหาร เราเองก็ยังมีพืชผักพืชผล มีสวน มีไร่มีนา บางคนก็มีความสงสัยว่า ทำไมหนอครูบาอาจารย์ถึงสร้างอาคารศาลาต่างๆ มีขนาดใหญ่โต จุคนได้เป็นพันเป็นหมื่น อาคารต่างๆก็มากมาย ระบบน้ำ การเกษตรต่างๆ การทำสวนก็มีมาก การที่ครูบาอาจารย์เตรียมการอะไรไว้อย่างนี้ คล้ายๆกับว่าเตรียมการเอาไว้รองรับผู้คน ถ้าเกิดเหตุการณ์หรือว่ามีเหตุการณ์ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นหรือไม่ บางคนก็ถามครูบาอาจารย์ ท่านเองก็นั่งอมยิ้ม บางครั้งท่านก็บอกว่า ต่อไปเราต้องกินกล้วยนะ ต้องฝึกกินกล้วย และถ้าหากมีคนมาอยู่มากๆ ถ้าหากกล้วยหมด เราก็ต้องฝึกกินหยวกกล้วย หยวกกล้วยก็ต้องฝึกกินให้เป็น ทีนี้ถ้าหากเรานั้นมาพิจารณาว่า ถ้าหากสงครามโลกเกิดขึ้นจริง ต่อไปประเทศไทยก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐี คนไทยก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐี ดังนั้นถ้าหากเป็นสงครามโลก สิ่งต่างๆก็ไม่ควรมีความจำเป็นในการเตรียมการ เพราะว่าเราเองก็จะมีแต่ความร่ำรวย ดังนั้นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้เมตตาเตรียมหรือว่าสร้างเอาไว้ รวมถึงเตือนเอาไว้ นั่นก็หมายความว่าเหตุการณ์ต่างๆก็คงไม่ใช่สงครามโลก ก็คงไม่ใช่การรองรับสงคราม และถ้าหากว่าจะเป็นเรื่องของภัยพิบัติ หรือว่าเหตุการณ์ภัยธรรมชาติ ซึ่งมีความร้ายแรง หากจะมีเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น ครูบาอาจารย์ก็เมตตาให้สัญญาณเตือนเอาไว้ รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆ ก็จะมีหลายๆสิ่งเกิดขึ้นล่วงหน้า ก่อนวันที่จะเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติ ครั้งร้ายแรงของโลก ครูบาอาจารย์รวมถึงท่านผู้รู้ทั้งหลาย ก็เมตตาเตือนเอาไว้ว่า ก่อนวันนั้นจะมาถึง ที่ร้อนก็จะกลายเป็นที่หนาว ที่หนาวก็จะกลายเป็นที่ร้อน วันเดียวกันจะมีถึงสามฤดู สิ่งหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ได้เมตตาให้จุดสังเกตนั่นก็คือว่า ให้ดูที่ประเทศญี่ปุ่น ก็คงหมายความว่าคงมีเหตุการณ์ครั้งร้ายแรงเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น รวมถึงต้องสังเกตที่รัสเซียกับประเทศจีน ถ้าหากเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ครั้งรุนแรง ไหวแล้วหายเป็นเมืองเมือง ประเทศไทยของเราก็ต้องระวังตัว รวมถึงหากวันนั้นใกล้มาถึง ลูกเห็บยักษ์ก็จะเริ่มตกใส่คนตายจำนวนมาก และอุกกาบาตขนาดเล็กและใหญ่จะตกลงมาถี่ขึ้นบนพื้นผิวโลก จุดสังเกตที่มีความสำคัญและมีความน่าสนใจนั่นก็คือว่าจะเป็นจุดสังเกตที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทย นั่นก็คือถ้าหากว่าน้ำเริ่มท่วมที่สมุทรปราการ เราเองก็ต้องรีบเคลื่อนย้ายออกจากกรุงเทพให้เร็วที่สุด รวมถึงถ้าหากเกิดสัญญาณเตือน เจ็ดเจ็ดเจ็ด เกิดขึ้น ไฟฟ้าจะดับเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน มืดจนมองไม่เห็นแสง เป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน รวมถึงฝนจะตกไม่หยุดเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน นี่เองก็คือสัญญาณเตือนทั้งหมด ซึ่งครูบาอาจารย์รวมถึงท่านผู้รู้ทั้งหลายได้เมตตาเตือนเอาไว้ และถ้าหากจะถามว่าในวันนี้ในขณะนี้เรานั้นถึงจุดใด จุดใดของจุดสังเกตหรือว่าจุดใดของสัญญาณเตือน ที่ร้อนจะกลายเป็นที่หนาวหรือยัง ที่หนาวจะกลายเป็นที่ร้อนหรือยัง วันเดียวกันจะมีถึงสามฤดูแล้วหรือไม่ สิ่งต่างๆที่ครูบาอาจารย์ได้เมตตาเตือนหรือว่าให้เป็นสัญญาณเตือนเอาไว้ เราเองก็ต้องหมั่นสังเกต เราเองก็ต้องหมั่นติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ดังนั้นเหตุการณ์ต่างๆ ถ้าหากจะเกิดขึ้นจริง สิ่งต่างๆ ตามที่ครูบาอาจารย์ได้เมตตาบอกเอาไว้ ก็จะค่อยๆเกิดขึ้น